เรามาอบรมจิตใจท่านบอกว่า คนมีปัญญานั้นจะเห็นความสำคัญของการอบรมใจ คนส่วนใหญ่เวลาเขาต้องการความสุขเขาจะคิดแต่เรื่องภายนอกนู่น อยากจะให้เหตุการณ์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยากจะมีบ้านที่สวยอยากจะมีที่ทำงานที่ดี มีตำแหน่งสูงอะไรเหล่านี้ สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้เป็นความสุขแน่นอนนะ บางทีคนตำแหน่งสูงมันก็ทุกข์นะ บ้านดีๆก็ทุกข์ ถ้าจะมาให้มันทุกข์ก็ต้องหันมาดูที่จิตใจของเราใจของเราดีไหม ถ้าใจดีมันก็อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ อยู่กระทบอยู่กระทบอยู่อะไรกระทบ มันไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเราก็หันมาอบรมจิตใจของเราให้อยู่กับเนื้อกับตัวให้มันอยู่ในอำนาจของเรา ถ้าเราบอกให้มันอยู่มันอยู่ถ้าบอกให้มันไปมันก็ไปนั่นแหละไปด้วยกันได้ ไม่ได้สร้างความทุกข์ความเดือดร้อนอะไร สำคัญอยู่ที่ว่าเรา ปล่อยใจตามเรื่องตามราวคิดนู่นคิดนี่เรื่อยไปไม่มีขอบเขตอะไร ไอ้ใจแบบนี้เป็นใจที่จะ ก่อทุกข์ก่อโทษให้เรา เพราะฉะนั้นเรามาอบรมจิตใจอบรมด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนานี่แหละ ให้เป็นใจที่ไม่สร้างปัญหาเป็นกลับเป็นใจที่แก้ปัญหาได้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกจากใจแล้วก็เวลากลับเข้ามามันก็ต้องผ่านการกรองของใจ ถ้าใจที่เป็นผู้สร้างขึ้นมาไม่ดีหรือใจที่กลั่นกรองไม่ดีนั่นนะ อะไรแล้วมันก็ทุกข์เท่านั้นนะ ถ้าเราสร้างดีด้วยแล้วก็ใจของเราในปัจจุบันดีด้วย รับอะไรเข้ามาทั้งดีทั้งไม่ดี แต่กลายเป็นของดีได้นะ นี่เราเรียกว่าผู้มีปัญญา เพราะฉะนั้นก็พยายามอบรมทุกวันทุกวันเราเองก็จะได้ความสุขคนที่รอบตัวเราก็จะพลอยรับความดีจากเราไปด้วย